บุญมหากฐินหรือบุญเดือน3นี่สิบุญพระเวทนี่สินะครับเพราะว่าเฮากับ ตามที่พ่อแม่เฮาเคยเห็นมานะครับยอมรับอยู่นะครับเนาะถึงจะเป็นคนอายุหน่อยนะครับเนาะแต่ว่าสิ่งที่ดี เฮาก็ยึดถือปฏิบัติไปนะครับเนาะสิ่งที่มันบ่เหมาะสมกับสิ่งใดบ่ควรหรือว่าสำหรับที่มันนี่ก็พยายามตัดออกไปจักนิดจักหน่อยนะครับเพื่อให้มันอยู่ได้ในเรื่องของชุมชน ที่เป็นชุมชนใหญ่เนาะครับเพราะว่าเฮาเป็นชุมชนที่ใหญ่เพราะว่าหมู่บ้านเฮาน่ะก็ตั้งมากับหลายป่าหลายปีมาแล้วนะครับเนาะว่าเป็นตำบลถาวรที่ เจริญรุ่งเรืองบ่ว่าจะเป็นภูมิทัศน์ในเรื่องของการ กัดถนนสถานที่เนาะครับเนาะบ่ว่าจะเป็นวัดหน้าล่ากำดีสี่แยกตามสี่แยกต่างๆก็ดีนะครับเนาะเพราะว่า บางบ้านบ่มีหอดสี่แยกเนาะครับเนาะบอกกันตรงๆจักเสียตัดไปตรงไหนตัดเสียมาจากไหนนะครับแต่ว่าภูมิทัศน์หรือว่าภูมิ ของบ้านตำบลถาวรภายในตำบลถาวรของเรานะครับเนาะถือที่เป็นสำนักสงฆ์ กับเฮากับร่วมด้วยช่วยกันนะครับเนาะถือที่เป็นวัดอารามเฮาทุกท่านนะครับเนาะร่วมด้วยช่วยกัน สามสิ่งที่เฮาขาดบ่ได้นะครับเนาะตามที่ผมเคยบอกมาหรือที่พ่อแม่เคยบอกเคยสอนมาก็คือ วัด โรงเรียนบ้านนะครับเนาะสามอย่างนี่คือสังฆพระพุทธพระสงฆ์นะครับพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เขานี่แหละถ้าขาดสิ่งใดสิ่งหนึ่ง มันก็เป็นไปก็ครบบุญนะครับเนาะก็ถือว่าตรงนี้เป็นการร่วมด้วยช่วยกันนะครับเพราะว่าเฮามาเกิดในตามพระพุทธศาสนานะครับที่ตามพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เขานี่แหละตามที่พ่อแม่เขา ถึงสิมันสิน้อยสิใหญ่ สิยาวนะครับเนาะแต่ทุกนิ้วนะครับเนาะทุกนิ้ว ร่วมด้วยช่วยกัน มันก็ซอยงานเขาได้เหมือนนะครับเนาะลองท่านเบิ่งบอกว่าภายในนิ้วมือเขานี่บอกนิ้วโป้นิ้วซี่นิ้วกลางนิ้วนางนิ้วก้อย มันสามารถที่บอกว่าซอยเหลือในการทำภารกิจ ในกิจวัตรถือบอกว่าตรงนี้ว่าการจะมาทำบุญนะครับเนาะ แรงศรัทธาของท่านเนาะครับเนาะ มีหลาย ทำหลายนะครับเนาะมีน้อยทำน้อยเฮาบ่ได้ไปบังคับเนาะครับเนาะเฮาบ่ได้บังคับคือบุญกฐินนี่นะครับเนาะบุญกฐินคำว่าอานิสงส์ผมจะบอกกล่าวถึงนะครับว่าอานิสงส์นั่นน่ะมีอย่างไรแน่แต่ก็ให้ท่านได้ทราบว่า บุญกฐินครั้งหนึ่งนะครับเนาะมีครั้งเดียวคือปีหนึ่งมีครั้งเดียว บ่คือผ้าป่านะครับ ผ้าป่าสิเข้าพรรษาออกพรรษาสามารถที่จะทอดถวายได้ตลอดแต่กฐินจัดซ้อนกันบ่ได้นะครับกฐินจัดซ้อนกันบ่ได้การศรัทธานะครับเนาะอยู่ที่พ่อแม่พี่น้อง ทานหลาย ก็เป็นทุกข์เนาะครับนะคือทุกข์ใจเขาเนี่ยล่ะทานหน่อยก็ได้บุญคือกันล่ะเพื่อนะครับเนาะได้ทุกคนครับได้ทุกคนทุกคนนะครับเนาะมือนี้มาทำบุญพร้อมที่ให้ท่านอยู่แล้วล่ะพร้อมที่จะท่านให้ท่านได้รับประทานอาหารได้ดื่มได้กินเพื่อเติมเต็มการอาหารสำราญนะครับเนาะคนหลังแน่ถึงท่านจะไม่ได้จัดโรงทานมาแต่ท่านเอาไปพอดำพอดีอันนี้ขออนุญาตนะครับ เอาไปพอดำพอดี ไปฝากลูกฝากหลานไปฝากผู้นั้นผู้นี้กับว่ากันนะครับพอเป็นว่าเอาไปแล้วเอาไปใส่ตู้เย็นมันก็ไข่อองลองมาแล้วนะครับเนาะกันนะครับเนาะให้ท่านตั้งแถวตั้งระเบียบให้เป็นเรียบร้อยนะครับจับ1 2 3 4 5ท่านจะบอกว่าไปฝากหลานจักฮอแน่เราไปนะครับท่านบอกว่าผู้นั้นผู้นี้ฝากมากับบ่เป็นอย่างนะครับก็ขอให้ท่านได้ตั้งแถวให้เป็นระเบียบเรียบร้อยเพื่อความสวยงามเพื่อความบ่วุ่นวายนะครับเนาะตรงนี้ก็ถือว่าขอบคุณขอบคุณนะครับขอบคุณขอบคุณไปยังโรงทานต่างๆขอบคุณขอบคุณไปยังผู้ที่มาใส่บริการกับผู้ที่มาเอา โรงทานเพิ่นนั่นแหละแต่ยอมรับอยู่นะครับถ้ามีแต่โรงทานถ้าท่านบ่มี ผู้มาเอาหรือบ่มีผู้มารับโรงทานมันก็เป็นโรงทานไปบ่ได้นะครับเนาะเขาจะเอาแต่พระสงฆ์หลายกับบ่แม่นนะครับเนาะ แต่ตามที่ผมบอกว่านั่นแหละ ท่านจะใส่เพลนะครับเนาะท่านจัดไว้พระเก้ารูปจัดไว้ก่อนนะครับเนาะไปตั้งไว้ที่เพิ่นจัดไว้นั่นแหละเพื่อเขาจะได้มาถวายเพลพร้อมเพิ่นนะครับเนาะท่านใดที่มาลงทานใหม่นะครับเนาะ ท่านใดที่มาลงทานใหม่ๆนะครับเนาะก็ขอให้พระสงฆ์หรือว่าพระพุทธเจ้านะครับเนาะได้พิจารณาก่อนจะเปิดโรงทานนะครับเนาะนิมนต์พระพุทธเจ้า ไปพิจารณาก่อนนะครับเนาะไปพิจารณาก่อนเพื่อ ให้อานิสงส์ก่อเกิดแก่ผู้ที่เอาโรงทานมานะครับเนาะยะถายะถาสัพพีเขาก่อนนะครับเนาะเพื่อจะให้พรเพื่อจะให้ยะถาสัพพีกับตรงนั้นก็แล้วแต่พระสงฆ์นะครับแต่ก็ทุกอย่างนะครับเนาะก็เหมือนอย่างเขาไปใส่บาตรนี่แหละคำว่าใส่บาตรก็คือ เพิ่นจะต้องพิจารณาก่อนนะครับพิจารณาก็หมายถึงว่าเพิ่นจะตั้งคำว่าปฏิสังขาโยก่อนนะครับเนาะเพิ่นปฏิสังขาโยแล้วเขาก็ต้องพิจารณามาให้แจกทานได้นะครับเนาะตรงนี้ก็ฝากไปยังโรงทานต่างๆที่ บ่ท่านพร้อมนะครับเนาะก็ขอกราบนิมนต์พระพุทธเจ้าไปพิจารณาโรงทานนั้นๆด้วยนะครับเนาะ อนุญาตอ่านรายชื่อต่อนะครับเนาะ สำหรับรายชื่อโรงทานนะครับเป็นโรงทานน้ำดื่ม แม่ใบล่านวบุตรนะครับน้ำดื่ม 150แพ็คคุณ บุปผา คุณอำนาจ ถังนอกนะครับอันนี้เพิ่นกะมาเป็นโรงทาน น้ำดื่มนะครับเนาะเป็นยังกับคือตะวาขอบคุณไปยังครอบครัวของคุณ แม่ใบล่านะครับนวบุตรคุณบุปผาคุณอำนาจถังนอกนะครับที่มาร่วมช่วยกันในครั้งนี้ นะครับจะถือขอบคุณกับพ่ออันใดอันประเสริฐก็ประสบความสำเร็จแก่ครอบครัวของท่านนะครับเนาะ ต่อไปเป็นโรงทานของแม่ยุพิน วงเพ็งนะครับ หรือว่าบริษัทหอ จกผมก็เป็นหจกบริษัทนะครับบริษัทก็ได้นะครับเทพเซียนนะครับเนาะเป็นของบริษัทของท่านเทพเซียนนะครับเป็นโรงทานนะครับ เป็นข้าวสารนะครับเนาะเป็นน้ำดื่ม ก็ ตรงนี้ก็ถือว่าทุกท่านนะครับร่วมด้วยช่วยกันก็ขอขอบคุณไปยังโรงทานข้าวสารอาหาร แห่งพร้อมด้วยน้ำดื่มนะครับนี่เป็นของท่าน คุณครู่ยุพินนะครับวงเพ่งเป็นบริษัทเทพเซียนนะครับที่มาร่วมด้วยช่วยกันในครั้งนี้ครับต่อไปกับเป็นโรงทานข่าวสารนะครับเนาะผมอาจจะอ่านซ้ำนะครับของคุณวนิดานวบุตรพร้อมด้วยครอบครัวของท่านนะครับคือท่านสิบตำรวจนะครับจะเป็นเข็มไทยนวบุตรนะครับเนาะที่มาในครั้งนี้ ก็อีกโรงทานหนึ่งก็คือโรงทานไอศครีมแม่ใบล่านวบุตรนะครับเนาะผมอาจจะอ่านชื่อซ้ำกับบ่เป็นอย่างนะครับบ่เป็นอย่างแต่ธรรมดาต่อไปเป็นโรงทานไก่ทอดนะครับเป็นโรงทานไก่ทอด ขั้ว นุ่มเสก คุณ มาลาถ้วยมา คุณอลิสาศรีสุวรรณ คุณครูเนย แป้นทอง และกาล่าน ผู้ผ้านิดนะครับอันนี้กับเพิ่นกันร่วมด้วยช่วยกันนะครับเนาะเป็นจัดโรงทานไก่ทอดเป็นขั้วนมเสกนะครับเนาะก็คือทุกท่านนะครับเนาะ คนละ100 200คนละบาท2 บาทก็สามารถจะจัดตั้งเป็นโรงทานได้เพื่อเติมเต็มบุญกฐินในครั้งนี้นะครับเพราะว่าเฮา พระสงฆ์เพิ่นจัดบ่ได้หรอกครับถ้าบ่มีพ่อแม่พี่น้อง แม่แต่งอำเภอเองนะครับเนาะถ้าบ่มีพ่อแม่พี่น้องนะครับจะคือมาพระสงฆ์เพิ่นจะสามารถจัดการได้ คำว่าบุญกฐินสามัคคีนะครับเนาะการสามัคคีก็คือการร่วมด้วยช่วยกันนี่นะครับให้มันเติมเต็มแก่บุญแก่องค์กรที่เขาจะต้องสนับสนุนในเรื่องการฟื้นฟูของพระพุทธศาสนาให้มันอยู่สวยคู่งามให้มันคู่แก่พระพุทธศาสนาศาสนาพุทธเขาเนี่ยต่อไปนะครับเนาะพ่อแม่เขาเคยมาจากไหน ก็เฮ็ดจังสั้นล่ะครับเฮ็ดจังสั้นล่ะถึงพ่อแม่บางครั้งอาจจะไม่ได้ร่วมบุญกันไหนแต่ว่าเดี๋ยวนี้นะครับเนาะครอบครัวเหมือนครอบครัวเดียวกัน ผมแต่ก่อน นามสกุลนี่แหละก็เอาอยู่แต่ครอบครัวแต่ของแต่ว่าเดี๋ยวนี้นะครับครอบครัวหนึ่งไปเชื่อมอีกครอบครัวหนึ่งครอบครัวหนึ่งไปเชื่อมอีกครอบครัวหนึ่งฉะนั้นจึงเป็นการตั้งเป็นกลุ่มเป็นก้อนเป็นพี่เป็นญาติ เข้าใต้พระพุทธศาสนาเดียวกันนะครับเนาะก็ขอให้ทุกท่าน ร่วมด้วยช่วยกันนะครับร่วมด้วยช่วยกันเพื่อให้พระพุทธศาสนาเจริญรุ่งเรือง คู่บ้านคู่เมืองต่อไปนะครับสิ่งดีปฏิบัติไปนะครับเนาะสิ่งบ่ดีสามารถตัดทิ้งบ่ได้สามารถตัดทิ้งไปได้นะครับเนาะก็เหมือนอย่างที่เฮาเว้านั่นแหละสิ่งที่ดีมันจะได้เข้าในชีวิตเฮานะครับเนาะ ต่อไปนะครับเป็นโรงทาน ครอบครัวของคุณมาลี นาราสินนะครับเป็นน้ำแข็ง10 กระสอบนะครับเนาะ มองง่ายๆก็คือเพิ่นตั้งเป็นโรงทานขึ้นมาเพื่อ สมทบนะครับเป็นสมรมขั้วการ บริจาคหรือทำบุญด้วยน้ำแข็ง10 กระสอบนะครับเป็น10 กระสอบตอนนี้ก็ขอขอบคุณไปยังครอบครัวของคุณมาลีนาราสินนะครับที่บริจาคน้ำแข็งทำบุญด้วยน้ำแข็ง10 กระสอบในครั้งนี้นะครับขอให้ครอบครัวของท่าน จงประสบแต่ความสำเร็จลุล่วงนะครับเนาะจะเลื่อนก้าวหน้าในการงาน ต่อไปเป็นโรงทานเขาจีนะครับเนาะนำทีมโดย คุณทิพย์ กับคุณ ทิพยวันถ้าอ่านผิดขออภัยนะครับผมจบแค่ป.4 นะครับผมจบแค่ป.4 แต่เป็นผู้ใหญ่บ้านแต่ว่าคักกว่าละ เป็น ทิพยวันนะครับสมชอบคุณราตรีเถาแตงคุณวรรณาขันขวาคุณถาวรเบื้องบนคุณสมพรบุรันล้ำคุณสุนีจูฟูขอบคุณนะครับขอบคุณไปยังโรงทานเป็นโรงทานเขากีนะครับนำเทียนโดย คุณปิยวัฒน์นะครับเนาะ สมชอบนามสกุลนี่ก็คุณนี่หรอกครับแต่ว่า รายชื่ออาจจะพอคุ้นเคยนะครับเนาะขอขอบคุณนะครับที่ทุกท่านร่วมด้วยช่วยกัน ก็ เรียนเชิญนะครับทางด้านผ่าไตเขาทำเป็นไตบริวารนะครับเนาะเป็นไตบริวารตามจิตศรัทธานะครับตามจิตศรัทธาที่เขาจะบริการเป็นไตบริวารกับการเรียนเชิญนะครับเดี๋ยวนี้ท่านสทออดพร้อมจะลงรายชื่อท่านมี9 บาท 10 บาท100 200นะครับตามจิตศรัทธาเขาเป็นไตบริวารนะครับเนาะเป็นไตบริวาร ก็กราบเรียนเชิญทุกท่าน ร่วมด้วยช่วยกันนะครับนี่นะครับ สำหรับโรงทานของจีนะครับเมื่อหันกับอ่านได้น้อยเดียว ก็อนุญาตอ่านรายชื่อผู้ที่ โว้ยถ้ามันผู้เดียวมันก็บ่ไหวเนาะใหญ่เนาะ ทุกคน10 บาท20 บาทจึงจะลงท่านได้นะครับเนาะลงท่านกับจีพออาคารแม่ขวัญใจทิพอักษรคุณสมจิตนรินทร์ แม่อ่อน อ่านซอยผมเลยนรินทร์นะครับนรินทร์ชาตินรินทร์ชาติ บ่เป็นชาติไทยหรือว่า ผมก็ว่าอยู่ฮะแต่อ่านผิดไปนะครับเนาะก็เป็นคุณสมจิตนรินทร์ชาติ คุณอุไร เช่นนอกอ๋อเส้นนอกนะครับเนาะ <laughs> เกี่ยวอ่านไม่ออกนะครับเนาะ คุณจันทรผ้าพัน ถ้าอ่านผิดจังใดก็ขออภัยนะครับท่วงติงได้สำหรับคณะกรรมการกลาง คุณจันทรผ้าพันคุณ สายชนอ่อนนำข้างคุณบางอ่อน โพกินคุณคงใจพันสารคุณ แม่แก้วนะครับนววุฒิแม่ผ้าอ่อนศิลาแม่ คำพ่อนนะครับหรือคำพ่วนมาเหงานะครับมาเหงาแม่ทองศรีจันสมแม่นี่ไร่สอนอาจแม่วันบุญญาบาลแม่หลอดโขดผู้ทอดแม่จันคำหอมแม่สมยงอินโพนท่านแม่สัญญาสะอาดนอกแม่บัวผ้าเชษตราชนะครับแม่สุรัตน์ไฟจิตแม่อัญชลีสุดเชื่อแม่สมจิตวงเพ่งแม่อลิสาแสงบุญแม่บุภาถังนอก แม่หนูกอดอุ้ยเงาถ้าเป็นแม่จะได้กับมากันนะครับเด้อ แม่อักษร ธรรมศานะครับเนาะอันนี้เป็นโรงท่านเขาจีนะครับเป็นโรงท่านเขาจี เพิ่มเติมยังไงกับว่ากันนะครับเนาะจะได้เพิ่มเติมกับค่อยว่ากันนะครับกราบเรียนเชิญนะครับเนาะเอาแม่ขั้นวันนี้คือคู่สวยแท้ มาทำบุญเนาะหน้าตาสวยสวยแหมมาเด้อผู้ใดที่ทำบุญนะครับเนาะขาไก่เขาเด้อพร้อมรับพี่น้องอยู่นะครับรับสำหรับพี่น้องอยู่ ครับต่อไปเป็นโรงท่านขนมโป่ง โป่งเหน่งทอด นะครับเนาะถ้าผิดขอโทษนะครับถ้าทวงติงได้ ก็นำทีมโดยคุณพ่อถนอมแม่คำนางสืบสุวรรณพอบุญหนาแม่เจริญมนัสไพสงฆ์ พอขวัญชัยแม่สาวิตรีทศพัฒน์พอชัยรัตน์แม่สุจิตาบุญชูคุณสมานคุณธนชาติสุ ท่องสุภาพนะครับเนาะท่องสุภาพ ผมเกือบอ่านท่องสุพรรณคุณพอหมอกนกวันสิริยันนะครับเนาะหรือสิริขัน สุริยัน ขอโทษนะครับเด้อเป็นสุริยัน คุณ หมอสรินทร กาลานุวงศ์ อ่านถูกนะครับคุณหมอสิริธรนะครับสริธรสสิธรกาลานุวงศ์ คุณ สุวิภา มนัสไทยสงฆ์ คุณวิมานคุณอุดมจันแก้วนะครับเนาะอันนี้ก็เป็นโรงทานนะครับเป็นโรงทานขนม โป้งเหน่งทอดนะครับเนาะขอขอบคุณไปยังโรงทาน ขนมโป้งเหน่งนะครับเนาะที่ร่วมด้วยช่วยกัน
มันสิมีป่าไว้ใส่มี ป่า แขนกับว่าขัด ว่ายกไปใส่
บ่ได้คันมันบ่ได้คันมันพยายามสอบไปเรื่อยๆเดี๋ยว อัตราจ้าง สิไปสอนอัตราจ้าง ไปสอน สอนโรงเรียน บ่ได้เลย ผู้ดีผู้หยัง เห็นแล้วนี่ พยายามสองเที่ยสามเที่ยมันก็ได้